มาค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากะมาเบิงยายตึงแล้วตำผ้าไหมนะคะ อันนี้ค่ะเป็นผ้าไหมที่สาม <coughs> ตะกอ เครือสีอย่างยาย
สีเปียกไหม
สีเครือสีเปลือกไม้ค่ะ นี่ค่ะแล้วตำ
แก่
ให้เปลือกไม้แก่ พื้นสีอย่างค่ะ
สีโอรสพื้นสีโอรส
พื้นสีโอรสมีอย่างยาย
มีนพเก้า
นพเก้าเนาะครับ สวยบ่ค่ะนี่ยายตึง แล้วต่อ
สวยสวยสวย
ตำ สามตะกอสอดหางกระรอกค่ะนี่ค่ะ หางยายตึง เห็นไหมค่ะ งานการทอผ้าไหมของอำเภอชนบทเพิ่นกะเห็นจังสี่ค่ะทุกหลังคาเฮียนค่ะ กสิทอผ้าไหมสี่ยายตึงเห็นมาจากปีแล้วผ้าไหม
10 กว่าปี
10 กว่าปีแม่นบ่มันเป็นหลายก็นั่นติ
20ผลละแต่ออกงานมากัน20 ปี
กันละ ย้ายแล้วก็อยู่ข้างบ้านกันเนี่ยค่ะเฮ็ดผ้าไหม ก็มาเบิ่งแล้วค่ะแล้วทอผ้าไหมงานสามตะกอสอดหางกระรอก นี่ค่ะก็เป็นสมาชิกในกลุ่มอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะ กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอสอดหางกระรอกค่ะ อันนี้เครือสีเปลือกไม้เด้อค่ะนี่ เครือสีเปลือกไม้ แล้วก็ท่ออยู่นี่ อันนี้จากร่ำค่ะยายตึง
73
73ร่ำค่ะไล่นบผักเก่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันนะคะการวิธีการทอผ้าไหม สามตะกอสอดหางกระรอก วิธีการทอกับสิทอสิละค่ะ สามตะกอนี่ค่ะ ฝากไว้เบิ่ง สามารถเอาไปนำแนวได้เด้อค่ะไม่ว่าจะเป็นสีสันไม่ว่าจะเป็นอัน ลวดลายนะคะ สีโอรสแม่นบ่ค่ะ
อืม
ย้ายใส่น้ำเต็มอีหยังกับหยังผสมกัน
ไม่ได้ผสม
เป็นสีโอรสเลยบ่
เป็นสีของมันมาเลย
อ๋ออันนี้เป็นสีโอรสเลยนะคะบ่ได้ผสมแต่ว่าถ้ามาทอดใส่เครื่องเปลือกใหม่มันเลยออกเป็นสีสวยอย่างสีเนาะ นี่แหละค่ะ เนี่ยเราทอเป็นมืออาชีพแล้วค่ะ ขายชุดหนึ่งจะบาทยาย
7,000
อันนี้ชุดหนึ่ง7,000นะคะ จะได้4 เมตร 7,000นี่สิได้4 เมตรค่ะ การทอผ้าไหม เป็นงานสามตะกอลายนพเก้า นะ ราคาก็จะอยู่7,000ย้ายไปขายอันในตลาดบอกเฮ้ย ร้านพอในตลาดมันก็สิมีร้านรับซื้อนะคะ นะครับ การทอผ้าไหมของอำเภอชนบทอย่างสิละแล้วก็ทออยู่ตารางบ้านแล้วสิละค่ะทุกหลังคาเฮียนของอำเภอชนบทก็สิทอผ้าไหมสิละค่ะได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิตของอำเภอชนคนอำเภอชนบทเพิ่นก็ทอผ้าไหมจังสิละค่ะ นะคะ ของยายตึงก็อยู่บ้านก็อยู่ติดกันนี่ละค่ะ นี่ค่ะ ก็ฝากไว้สั้นนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ